สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ เก่ามาแชร์กะจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางเลขของอาจารย์เล็กพยายมเด้อครับพี่น้องเนาะเป็นฉายาที่เพิ่น อ่าของเพิ่นได้เด้อครับผมเก่ามาเชียร์บ่ได้ตั้งให้ครับเป็นฉายาของอาจารย์เล็กเลยครับผมครับ เอาแนวทางของอาจารย์เล็กพยายมพี่น้อง เอฟ ซี กะคงจะได้เห็นแล้วพี่น้องเนาะอาจารย์กะ เสียงดังฟังชัดครับผมชัดเจนครับงวดว่าหันเพิ่นกัด อ่าเป็นเลขมาครบบนของอาจารย์กับเขาสามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะครับแต่ว่าอาจารย์จับคู ก็จะมีเลข เจ็ดหกสามครับพี่น้องเนาะ ไปออกออมสินครับเสียดายครับพี่น้องเนาะครับผมเลขของอาจารย์เล็กพยายมครับแต่ว่าก็เป็นเลขที่น่าสนใจเด้อครับผมเลขของอาจารย์ครับเพิ่นว่าเจ็ดกับเก้าบ่มานำกันกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาในส่วนเลข สามตัวสองตัวไปเบิ้งน้ำกันเด้อครับผมเลขอาจารย์บ่หลายหางครับพี่น้องครับก่อนที่เบิ้งแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เล็กพยายม เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับ ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์เล็กกันเลยครับ
โหลครับผม
ครับอาจารย์เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เล็กครับผม
ครับผม
ครับ ตอนนี้
เอาว่าต้องโม ครับผม
ครับอาจารย์กับ ติดต่อกันเวลาบออ่าตรงกันเนาะครับผมครับ
บ่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับผม
ครับพอดีมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้ สัมภาษณ์แล้วครับผม
ครับครับว่าไปครับ
โอ้เสียดายเลยอาจารย์ แต่ว่ามาครบ บนกับเข่าเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
ผมจับผมจับคู่ถืออยู่แล้วผมผมก็ถือน้ำครับ
อืม
อ่า
เลขอาจารย์ไปเข่าออมสินเต็มๆเลยครับผม
อ่านอ่านความจริงบ่เกี่ยวครับ ผมเอาแต่มาตรฐานรัฐบาลไทย
ครับผมมาตรฐาน
เขาก็ ทางผมมันเป็นเขาของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของ อ่า เอฟ ซี ของ น้องเชียร์และต่อมาเชียร์ก็แล้วกันครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นผลประโยชน์ยกผลประโยชน์ให้ เอฟ ซี ไปก็แล้วกันครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม แต่ว่า
ครับครับ
มีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่า พญายมนี่ก็ เอาชื่อแบบว่าจังใดมาตั้งสินะครับผม เป็นอาจารย์ตั้งเองเนาะครับผม
บ่แม่นครับ มันบ่ได้ว่าเองมันมันบ่ได้มาเองนะครับ
เอาบ่ครับผม
มันมีที่มาที่ไปเลยครับ
อ๋อครับครับ
ถ้าผมว่าถ้าผมว่าแข็งจริงอ่ะผมบ่ปล่อย ผมบ่มั่วคือผมครับ
ครับผม ครับ
เอาผมแล้ววันที่หนึ่งผมบิดตัวเดียวหกกับแปดเท่านั้นแหละ
โอ้ อยากเจอยังสี่อีกนะอาจารย์คือนั่นนั่นแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้งวดนี้สิให้เบิ้งเบิ้งว่าปัวแรง เอาเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้วันที่ประมาณล่าสุดเกินยี่สิบเก้าแล้วผมโทรเข้าไปหา
เอาอาจารย์ว่าท่านได้จับบ่ครับคลิปนี้
บอกครับผมสิให้อันนั้นก่อนผมสิให้ ให้มาเลขหกหกตัวก่อนนะครับ
มาครบ มาครบบนบ่อาจารย์
ครับมาบนหกตัวก่อน
ได้ครับผม
แล้วก็ข้างล่างอีก ที่ตัว สูตรตามเก้า
ได้ครับผม ครับ
เออแล้วก็เลขเลขเบิ้งเลขเบิ้งผมปล่อยพร้อมกันที่ยี่สิบเก้าพร้อมเรื่องโรงเรียนเลขเบิ้ง
เอา อาจารย์ มีมี แรงมีบึ้งพร้อมบ่ครับผม
นี่ครับผม
อ๋อครับ เลขบึ้งอาจารย์
งูบึ้ง งูบึ้งผมนี่ตรงหันออกไปทางทิศตะวันออก ทิศเหนือทิศใต้หามย่างเดี๋ยวหันไปทางทิศตะวันตกผมบอกเลย
ครับ อ๋อครับผม
ใกล้ใกล้นี่ก็ไม่ค่อยดี
ครับ อัน สำหรับ เลขอาจารย์ มาครบบนครับผม
ครับเอาเลยละบันทึกยัง
ครับผม
บันทึกยังครับ เอาเอาเลยเอาเลยไม่ต้องว่าหลายจะห่างบอกหลายเจ็บข้อครับ
ครับ
มาตรฐาน
มาตรฐาน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หกเจ็ดเก้า
หก เจ็ดเก้า
อันนี้ข้างบนนะครับข้างบน
ครับ
อ่า แล้วแล้วตัวยืนเนี่ย ตัวยืนนะครับแล้วตัวดับผมบอกผมมีบอกตัวดับออกให้
ครับผม ครับผม
ข้างบนดับห้ากับแปด
อ๋ออยู่บ่มีนี่อยู่แล้วครับผมห้ากับแปด
อ่านั่นแหละคือหมายความว่าเนี่ยคือว่ามันบ่มีในสารระบบของผมนะ
ครับ
จริงๆมันหลอนขึ้นมาแต่ผมบ่มักแปดกับห้า
ครับ
เอาวางล่างนะครับแบบนี้เนี่ย
ล่างครับผม
ร่างสี่ตัวแล้วครับ เดี๋ยวประกบคู่ประกบคู่เดี๋ยวผมจับให้วันที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้า
ครับผม ครับอาจารย์
พร้อมกับหวยวิ่งนะครับ
ครับ
ศูนย์หนึ่งสองเจ็ด
ศูนย์หนึ่งสองเจ็ด
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้
อืม
เดี๋ยวจะไปจับนี่หมายว่าจะจับนี่จับว่าเป็นมันมั่วนะครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้เมื่อนั้นนะ
โอ้ครับ วันที่ยี่สิบเก้าวะครับ
แล้ว ยี่สิบเก้าแล้วเลขปักยักษ์เนี่ยผมจะปักให้เลย
ปักหลักสิบหลักหน่วยให้เล่นบ่ครับผม
เอาทอดรักไว้ครับ
ในนี่มีหอดหลักร้อย
มีครบหมดครับครบชุด
โอ้ ครบสามตัว <laughs> อาจารย์ ครบสามตัวบนครับผม
ไอ้ยังกันเก่าไอ้น้ำเชี่ยไอ้เกามาเชี่ยไอ้รีเฟอร์ไปเบิ้งเลย
ครับ
ของผมที่บอกไปหมดที่แล้วนะมันคิดตัวเดียว
ครับผม
อ่าแล้ววันที่หนึ่งนะครับแล้ววันที่หนึ่งผมผมคิดตัวเดียวคือหัวก็แปดผมบ่ได้เอาแปดลง
อันงวดที่แล้วบ่ครับผม
เห็นบ่ งวดที่แล้วของผมมีศูนย์สองสาม ห้าหกเจ็ด
ครับ แม่นอยู่แปดบ่มี
อ่าผมแต่เลขเบื้องผมมีแปด
แปดไปอยู่เลขบึง
ผมบอกไปแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งหก
เข้าใจแล้วอาจารย์บัดนี้ เอาเลขบึงมาประกอบนำ
อ่า ก็ยังบ่ทันฟันธงนะครับแต่ถ้าว่าขึ้นมันซ้ำกันในตัวนี้ก็ฟันธงเลยเลย
แม่น
<laughs>
<laughs> ครับผม เอาล่อเลขบึงยี่สิบเก้านี่ จักโมงดีครับอาจารย์
อ่าบ่เกินเที่ยงครับปล่อยของเลย
ปล่อยของเลยครับผม
อ่าแต่เห็นเบอร์ผมโทรเข้าไปก็ถ้า น้ำเชี่ยว่างก็รับถ้าบ่ว่างก็บ่เป็นหยังครับติดธุระก็บ่เป็นหยังแต่ผมปล่อยก่อน
โอ้ว่างอยู่ครับผม
ผมนี่ปล่อยก่อนเที่ยงครับมื้อนั้นเป็นมื้อดี
โอ้ปล่อยก่อนเที่ยง
ครับมันเป็นผมเบิ่งมือข้างขึ้นข้างล่างนะครับ
โอ้อาจารย์มีหอดหมื่นปล่อยเลขความ
นี่ครับผมไม่ได้ปล่อยมั่วซั่วเลยครับ
ครับ
ผมว่าผมว่าไงน้ำเชี่ย
ครับผม
ผม ผมมักผมเข้าใจว่าผมผมมาคอนเทนต์ของเจ้าที่เจ้าสร้างคอนเทนต์นะคอนเทนต์ของเจ้าตรงๆ
คอนเทนต์ครับผม
คอนเทนต์เจ้าสร้างคอนเทนต์หมายว่าติดต่ออาจารย์ที่อย่าง เอ่อ ทั้งทั้งตัวน้ำเชี่ยก็เก่ามาเชี่ยนี่หมายว่า ตั้งแต่เหตุงานบริษัทพุ่น
ครับผม
ตั้งแต่ไปอยู่ปทุมพุ่น
ครับ
แต่ผมว่าโอ้นี่ก็เป็นนานาสนับสนุนนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับผม
คือหมายว่าก็นุ่มมันนอกมันใส่แรงงานที่โรงงาน
ครับผม
ก็
<laughs> ครับ
มันก็ธรรมดาครับ
ครับ
เพื่อครอบครัวเพื่ออนาคตของเงาแม่นบ่ล่ะครับ
เอา ครับ
อ้าวอ้าว
นี่แหละครับผม
เอาเดี๋ยวคอยคอย confirm กันคอยหยังกันครับ
ครับ
ว่า อาจารย์เรียกยมทูตอีกครั้งทำไรนะ
พญายมครับผม
อ่าเรียกพญายมเขาจะมาโทษอะไรเดียวกัน
<laughs> พี่น้องมันคอมเมนต์อยู่ว่า <laughs> คือเอาต่างซื้อจั่งสั่นครับผม
ผมได้มากแล้วครับผมบางทีผมก็ไปนั่งสมาธิอยู่ปราสาท
โอ้
บางทีผมก็
อาจารย์จะเปิดเผยข้อมูลได้บ่ครับผมว่าอยู่จังหวัดใดนี่
ผมอยู่ขอนแก่นครับปักหมุดอยู่อำเภอชนบท
โอ้ ครับผม ปักหมุด โอ้
ปักหมุด อำเภอชนบทแล้วครับ
มักเลขครบบนอาจารย์นี่เด้ครับผม รออาจารย์จับให้
ก็ เออเดี๋ยวค่อยรอบอกทีมงานบอก
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นครับแล้วค่อยปล่อยของ
หนึ่งสองสามหกเจ็ดเก้า
ผมปล่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ครับ
โอ้หากับแปดดับบน
ครับ
ครับผม เอาอาจารย์
บ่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 แม่นนะครับคือบ่ผมไม่ได้ว่าดับแต่มันบ่มานะผมมันบ่มานะผมบ่มักนะในในความรู้สึกผม
อืม คือว่ามัน
ในในสูตร
มัน
ตามสูตรผมนะครับ
มันมาจับกับซุมนี่ก็บ่ได้อยู่แล้ว มันเป็น
ไม่ได้ไม่ได้ประกบประกบก็ได้แล้วครับประกบก็ได้เลย
อืมครับผม
พอเรียกหมายว่าเรียกกันร้อนแน่ เรียกทิศทางลมแน่แรงขึ้นแรงลงพวกเอียงน่ะ เราก็เรียก
ครับผม
ผีเรียกสางเขามาบอกเขามาปวนเตือนเขามาขอส่วนบุญแน่ก็ คอยรับประกบกัน
ครับ
เรามาเจอกับเรียกพญาบึ้งถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ผมฟันธงอะไรเลย
อืม
เงินผมเสียเงินผมเสียไปที่ประมาณพอเกินทุ่มครึ่ง
ครับผม
เงินนะครับ
แต่ว่าอาจารย์สิปล่อยทีเดียวคือยี่แปด
ยี่สิบเก้าครับผมยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับยี่สิบเก้าก้อนเตียงครับ
ยี่สิบเก้าก่อนเที่ยง
ครับ อ่าก็มาเชื่อ standby เครื่องเลยเลยตั้งแต่ผมอาจจะสอนเก้าโมงก็ได้ครับพอผมเบิ่งแรงลมก่อนแรงเยียงก่อน ว่าเป็นไง
ครับผม standby ไว้โอเคครับผมอาจารย์ยี่สิบเก้านัด
ครับครับ
จับคู่ให้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับยี่สิบเก้า
จังใดก็ให้
ครับครับใครว่าไหมคอยว่ากันไหมครับ
เก่ามาเชียร์กับพี่น้องเอฟ ซี ได้โชว์ได้ลาภนำเด้ออาจารย์ ครับจิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับผม
ครับผม ครับผมครับผมครับครับครับโช
ครับขอบพระคุณอาจารย์ครับผม
คดีครับโชคดีครับ
โชคดีเช่นกันครับผม สวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ครับ อาจารย์เล็กพญายมเด้อครับพี่น้องเพิ่นกะมาให้เป็นเลขครบสามตัวบนเนาะพี่น้องเนาะครบบนครบล่างครับ เอาอาจารย์นัดจับคู่วันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จิปล่อย ตอนเที่ยงเลยครับผมเนาะยี่สิบเก้าครับถ้าว่าติดปัญหาอีหยังครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนับกันหนึ่งเมษายนหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ